สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผักนะคะ คลิปนี้ก็จะ มาพิเศษนิดนึงนะคะ ไม่ได้ชวนทำขนม ไม่ได้ชวนทำน้ำดื่ม แต่ว่าจะชวนทำสวนแทนนะคะ เป็นสวนในบ้านนะคะ สามารถปลูกผักได้ในกล่องแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากนะคะ สามารถปลูกในบ้านได้ เพื่อนๆก็จะมีผักสดกินกัน ในครอบครัวแบบง่ายๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักชนิดใดก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ สามารถทำมาทำต้นอ่อนได้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ปุ้ยเลือกใช้วันนี้มีนะคะเบบี้คะน้า มีต้นไควาเระนะคะ มีผักบุ้งแล้วก็เมล็ดทานตะวันนะคะ ส่วนผักบุ้งนั้นปุ้ยจะแยกออกไปปลูกแบบปกตินะคะ เพราะว่าปุ้ยมีกล่องไม่พอใส่นะคะ ก็จะปลูกแบบปกติเลย ก็แช่รวมกันไปเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยไปแช่น้ำไว้ 24 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างการแช่น้ำนะ หากว่า เมล็ด ของเพื่อนๆเริ่มมีกลิ่นหรือว่าน้ำเริ่มมีกลิ่นเราก็แค่ล้างออกแล้วก็เทลงใหม่แค่นั้นเองนะคะ แค่เปลี่ยนน้ำให้เขาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ มาดูวันที่2ของการปลูกนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือให้เพื่อนๆเตรียมดินนะคะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินปลูกผัก ดินปลูกต้นไม้ทั่วไปสามารถใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่ไม่มีดินแล้วอยากจะปลูกทำได้ไหม ทำได้นะคะ ให้เพื่อนๆหากระดาษทิชชู่นะคะ กรุลงไปในภาชนะที่เราจะปลูกเนี่ยให้มีความหนานิดนึงนะคะ แต่ปลูกในดินจะสวยกว่านะคะ เพราะว่าปุ้ยเคยปลูกมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเอาเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยแหละ เตรียมลงไปเทลงไปในดินที่มีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ดินที่เปียกมากๆ มีความแฉะเนี่ย รับรองได้เลยว่าจะเกิดเชื้อราตามมา และผักเราก็จะเน่านะคะ ให้ระวังในเรื่อง ปริมาณน้ำที่ใส่ลงไปนะคะ ให้มีความชุ่มชื้นก็พอนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเมล็ดพันธุ์เขาเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วในช่วงแรก เพราะว่าเขาอุ้มน้ำจากที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆที่อยู่ในเมล็ดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เขาเจริญเติบโตนะคะ จากนั้นเขาถึงจะใช้ตัวดินเนี่ยในการ รับสารอาหารแล้วก็ช่วยพยุงตัวเขาเจริญเติบโตขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะในช่วงแรกนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเกลี่ยเมล็ดนะคะ ให้ทั่วภาชนะนะคะ พยายามให้ทับซ้อนกันน้อยที่สุดแล้วนำเข้าไปเก็บไว้ในกล่องนะคะ การวางทับเข้าไปในกล่องเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆซ้อนถาดไปเลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นอ่อนของเราเนี่ยเวลาเจริญเติบโตเนี่ยมันจะมีความสูงที่เท่ากันนะคะ แล้วก็รากเขาก็จะแทงลงดินในเท่าๆกัน ถ้าเราปลูกไม่ทับกันเนี่ย เวลาเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยความสูงเขาก็จะมีความต่างนะคะ สูงบ้างเตี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการบังคับให้ความสูงเขาเท่ากันไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำกล่องหรือว่า ภาชนะที่เพื่อนๆเตรียมไว้เนี่ย ที่สามารถควบคุมแสงได้นะคะไปวางไว้ในที่มืดนะคะแต่ว่าให้มีอากาศผ่านเข้าไปได้นะคะอากาศปลอดโปร่งนะคะแต่ว่าแสงเข้าไม่ถึงนะคะให้ดูเอาละเองแล้วกันนะคะว่าจะวางไว้มุมไหนของบ้านนะคะเพราะว่าถ้าเราวางไว้ในที่อับเนี่ย ปัญหามันก็คือมันจะเกิดเชื้อราได้นะคะทำให้ผักเราไม่โตหามุมดีๆนะคะที่แสงไม่ถึงแต่ว่าอากาศถ่ายเทนะคะ วันถัดมาเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มแทงนะคะแล้วก็ไม่สามารถจะทับซ้อนกันได้แล้วเขาจะดัน ถาดที่อยู่ด้านบนขึ้นนะคะ ในถึงจุดนี้เพื่อนๆอาจจะต้องนำเขาเอาออกมาจากการทับซ้อนนะคะแล้วก็แยกวางไว้ในกล่องถาดใครถาดมันนะคะการรดน้ำก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะก็คือรดแค่วันละครั้งเท่านั้นนะคะไม่ต้องรดเยอะนะคะแล้วก็เก็บเข้าไปที่เดิมนะคะ เอาละค่ะทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 เขาเริ่มสูงค่อนข้างเยอะแล้วก็เริ่มจะเต็มกล่องแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะรดน้ำด้วยฟอกกี้ค่อนข้างลำบากแล้วนะคะที่ฉีดค่อนข้างลำบากปุ้ยก็มีทริคในการรดน้ำให้เพื่อนๆนะคะก็คือเทน้ำใส่ลงไปในถาดแบบนี้นะคะ น้ำส่วนเกินที่เหลือก็เทถัดลงไปในถาดอย่างเงี้ยนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้การรดน้ำนั้นง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ข้อเสียของตัวนี้ถ้าหากว่าถาดใดถาดหนึ่งเป็นเชื้อราแล้วเราทำแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดเชื้อราในทุกๆถาดนะคะเพราะฉะนั้นระวังดีๆนะคะ ดูแลผักของเราดีๆนะคะว่าไม่เกิดเชื้อราถึงสามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ เอาละค่ะแล้วเราก็จะต้องมาช่วยเขาถอดหมวกนิดนึงนะคะการเก็บเปลือกออกเนี่ยจากต้นอ่อนเนี่ยเขาเรียกว่าการถอดหมวกนะคะใครมีเวลาว่างก็ถอดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะช่วยเขาเก็บออกนิดนึงนะคะเขาจะได้ใบเขาจะได้รับแสงอย่างทั่วถึงนะคะก็จะได้สีสันที่สวยงามแล้วก็ต้นเราก็จะแข็งแรงสวยงามด้วยนะคะวันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าเขาชนกล่องแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่อยู่ในกล่องแล้วนะคะ วิธีการรดน้ำอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายเลย นั่นก็คือการเปิดน้ำไหลผ่านอย่างที่ปุ้ยทำอยู่อย่างนี้นะคะ วิธีการนี้ก็จะเป็นการช่วยถอดหมวกได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เหมือนการสระผมให้เขาแบบนี้เลยนะคะ เอียงนิดนึงแล้วก็ช่วยปัดปัดปัดออกเนี่ย ก็จะทำให้เปลือกหลุดออกนะคะ แต่ว่าต้นเขาก็จะล้มนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะยืนตรงขึ้นมาหลังจากได้รับแสงนะคะ เพราะว่าเราเอาเขาออกมารับแสงรำไรในแล้ว ในขั้นตอนนี้นะคะ เราเอาเขาออกมารับแสงรำไรนะคะ ปุ้ยวางไว้ที่ในครัวนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายจะสังเกตได้ว่าลำต้นเริ่มยืดสูงขึ้นนะคะ ก็มีล้มบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเขาเอียงหาแสงนะคะ จากนั้นเราจะทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ โดยใช้ใบมีดโกนคมๆนี่แหละค่ะ ตัดแล้วก็นำไปทำความสะอาดล้างให้สะอาดล้างดินออกแล้วนำไปประกอบอาหารเลยนะคะ จะทำเป็นสลัดหรือว่าเป็นผัดผักน้ำมันหอยก็ตามชอบเลยนะคะ ส่วนตัวปุ้ยปุ้ยเก็บไว้ทำสลัดเป็นส่วนมากนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆลองไปปลูกดูนะคะ แล้วก็ มาคอมเมนต์บอกด้วยว่าประสบผลสำเร็จกันไหมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ